สวัสดีค่ะ Random EP ที่ 2 ของวันนี้นะคะ มาถามกันในหัวข้อเขามาชวนคุณพูดคุย เขาคิดอะไรกับเรานะคะ คิดในแง่ไหนรักชอบหรือว่าเป็นแค่กัลยาณมิตรที่ดีเท่านั้นเองนะคะ เรามาดูกันส่งจิตส่งใจเขากันค่ะ Six of Pentacles เขาอยากมา take care คุณ Why The Lover เขาอยากมาดูแลคุณ เขาอยากมา take care คุณ The Lover แต่เขาเป็นคนนิ่งๆ คุณอาจจะดูเขาไม่ออกนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนหรือว่าราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรหรือใครก็ได้นะคะ โอ้ Eight of Wands เป็นคนทางไกลเป็นต่างชาติได้นะคะ มี Chariot ด้วย ราศีกรกฎก็ได้นะคะโอ้เขาอยากมาเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขารู้นะคะว่า คุณมีปัญหา ในชีวิตนะคะสี่ดาบ หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะมีปัญหา หรือตัวเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆ หรือตัวคุณอาจจะเป็นคนนิ่งๆนะคะ ได้หมด เนาะ เขาจะมา take care ดูแลคุณ ช่วงแรกคุณอาจจะไม่แน่ใจ คนคนนี้อาจจะ เป็นคนนิ่งจนคุณดูเขาไม่ออกนะคะ ว่าเขาคิดอะไรนะคะ เนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่มีความคิด มีการมองการไกล เป็นคนที่ชอบมองไปในเรื่องของอนาคต เขาเป็นคนที่ ไม่หยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเอง เป็นคนมีวิสัยทัศน์นะคะ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เป็นคนไกลๆนะคะ ที่อยู่ห่างไกลจากคุณ เขาจะพยายามเข้าหาคุณ เขารู้ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัว หรือเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง ไม่ค่อยชอบพูดชอบคุย แต่เขาจะพยายามมาพูดมาคุย แล้วก็จะพยายาม ทลายกำแพงของคุณลงไปนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะ The World เขารู้สึกว่า คุณคือ โลกทั้งใบนะคะ เขาต้องการคุณมากๆเลยโอ้ย ยิ่งเปิดไพ่แล้ว ไม่น่า มันขึ้นมาตั้งแต่ใบที่3แล้วว่าเขาไม่ได้มาคุยกับคุณแบบเป็นเพื่อนแน่ๆนะคะ คนคนนี้ เห็นไหม ถ้าคุณดีลกับเขาคุณจะมีความสุขเขามองว่าคุณคือความสุข นะคะ เขามองว่าคุณมาเป็นส่วนเติมเต็มและคุณจะไม่พบกับปัญหาถ้าคุณกลัวว่าถ้าดีลกับคนคนนี้ที่คุณมาถามถึงแล้วเขาจะนำเรื่อง toxic หรือกลายเป็นตกไปอยู่หรือเขาเจ้าชู้หรือเขามีตัวเลือกหลายคนจริงมีคนเข้าหาเขาเยอะจริงนะคะมีคนมาชอบเขาเยอะจริงแต่เขาจะเลือกคุณ เขาเลือกคุยกับคุณเห็นไหมไพ่ของพลังงานลบๆ negative ก็กลับหัวนะคะ เนี่ยเขาพยายามจะมาลงทุนนะคะเนี่ยเขาจะมาเยียวยาเขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าคุณเคยผ่านเรื่องราวอุปสรรค ในเรื่องของความรักความเจ็บปวดที่ อกหักนะคะแล้วก็เสียใจมาแต่คนคนนี้จะเป็นคนถ้าคุณเลือกเขา เขาจะเป็นคนฉุดรั้งแล้วก็เยียวยาฮีลใจให้คุณเองนะคะ เนี่ย เขามีการงานหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ คุณอาจจะคิดว่าคุณไม่เหมาะกับเขา เขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าคุณเคยจบเคยพังกับใครมาก่อนหรือตัวเขาก็ได้นะคะ ปัญหาอุปสรรค ที่เห็นมีอยู่แค่อย่างเดียวก็คือ ความห่างไกลนะคะนี่ไงไพ่จบคือการแต่งงาน ว้าว so good นะคะโอเค ประมาณนี้เขาขอแค่ให้คุณเปิดใจเห็นไหมไพ่กลับหัวถ้าคุณเปิดใจนะคะ แล้วตัดสินใจเลือกเขาคุยกับเขาดีลกับเขาคนคนนี้เป็นต่างชาติ มีโอกาสเป็นต่างชาติประมาณ 70-80% จะชาติ โซนไหนก็แล้วแต่นะคะคนคนนี้อาจจะมีความเป็นเด็กหรือมีอายุที่แตกต่างจากคุณอายุน้อยกว่านะคะแต่เขามีความเป็นผู้ใหญ่และเขา เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วนะคะมีการงานและอยู่ในพื้นฐานครอบครัวที่ดีและ มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะแล้วก็ยังทำธุรกิจเก่งทำงานเก่ง นะคะแล้วก็ มีความสดใสมีความน่ารักนะคะคนคนนี้นะคุณก็อาจจะไม่คาดไม่ถึงนะคะว่า เขาจะชอบเราได้อย่างไรนะคะแต่ไพ่มันก็เกิดขึ้นแล้วคราวนี้มาดูออราเคิลนะคะว่า คนคนนี้ใช่หรือเปล่านะคะ จักรวาลอยากจะบอกว่า เขาคนนี้ จะเหมือนกับที่คุณคิดไว้หรือเปล่านะคะ เอ้า Romance Angel ไปไหน โอ้ยโทษทีนะคะ Romance Angel